ขับรถผ่านถนนปีศาจเส้นนี้ทีไร ขนลุกทุกที ว่ากันว่า กลางดึกจะมีคลื่นวิทยุประหลาดโผล่มา คืนนั้นก็เหมือนกัน วิทยุในรถเริ่มซ่า ฉันหมุนหาคลื่นอื่น แต่ก็มีแต่เสียงลม ช่วยด้วย ฉันใจหายวาบ นั่นเสียงคนนี่นา ใครนะใครอยู่ตรงนั้น ฉันถามออกไป อยู่ข้างหลัง ฉันรีบหันไปมองเบาะหลัง ว่างเปล่า <laughs> ฉันเหยียบคันเร่งสุดชีวิต วิทยุยิ่งซ่าดัง เสียงหัวเราะตามมาติดๆ จนกระทั่งพ้นถนนเส้นนั้นออกมา ทุกอย่างก็เงียบลง ถนนปีศาจกับคลื่นวิทยุผีสิง ถ้าไม่จำเป็น อย่าเฉียดเข้าไปเลยจะดีกว่า